เป็นการเลือกตั้งที่หลายๆคนต่างก็คาดหวัง อย่างที่เราเน้นย้ำกันมาตลอดว่า 9 ปีแล้วที่ไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมกันมา
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดูกันด้วยนะครับว่าครั้งสุดท้ายที่เลือกผู้ว่ากทมเมื่อไหร่ใครชนะด้วยคะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วผลโพลเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ที่สำคัญหลายคนจับตากันวันนี้ก็คือเหล่าคนสำคัญดาราคนดังเขาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันไหม
ค่ะ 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 ใช่ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีทั้งนักการเมืองดาราคนดังตบเท้าใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครกันอย่างคึกคักค่ะเดี๋ยวเราไปที่เริ่มที่ท่านนี้กันก่อนเลยนะคะนี่ต้องบอกว่าท่านนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ท่านสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าลายสก๊อตค่ะใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ 13 เขตพญาไทใต้ทางด่วนซอยประดิพัทธ์ 5 มาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะมาในเวลา 10:39 น.ท่านนายกก็พูดกับผู้สื่อข่าวสั้นๆค่ะบอกว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมในรอบ 9 ปีก็ต้องรู้สึกดีใจบ้านเมืองอยู่ในเวลาที่มีเสถียรภาพถึงเวลาเลือกตั้งได้ก็ต้องเลือกท่านพูดแบบนี้
ครับหลายฝ่ายก็จับตาท่าทีของนายกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นายกเองก็บอกว่าใครที่เป็นผู้ว่ากทมเนี่ยหาเสียงอะไรไว้ทำให้ได้ด้วยนะฮะแล้วก็นักข่าวก็ไปรอท่านนายกกันตั้งแต่เช้าท่านนายกก็ไปถึงประมาณ
ค่ะ
10:30 น. 10:40 น.นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ อีกคนหนึ่งที่ไปตั้งแต่เช้าเลยครับคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหน่วยเลือกตั้งที่ 11 แขวงสะพาน 2 เขตวังทองหลางนะครับ ทางพลเอกประวิตรบอกว่าไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรแม้ว่าจะไม่ได้มาเลือกตั้งนาน 9 ปีแล้วเพราะว่าเคยผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว 1 ครั้ง แล้วระหว่างที่พลเอกประวิตรไปที่คูหาเนี่ยมีจังหวะที่สะดุดเล็กน้อยเหมือนกันแต่ท่านก็บอกก่อนหน้านี้แล้วไงว่าแสงสว่างเนี่ยปลายทางเห็นแล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมกันบ้างนะคะก็เดินทางไปใช้สิทธิ์ในเขตของตนเองกันตั้งแต่เช้าค่ะโดยเริ่มที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะมาแบบเดิมเลยคุณผู้ชมกิมมิกปั่นจักรยานค่ะมาถึงหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนแจ่มจันทร์ซอยเอกมัย 21 เขตวัฒนามาถึงก่อนเปิดหีบ 2 นาทีแล้วก็เข้าคูหาเลือกตั้งเป็นอันดับที่ 2 นะคะพร้อมระบุบอกว่าวันนี้เป็นวันที่โล่งใจและมีความสุขมากค่ะ
ส่วนอดีตผู้ว่าคนเก่าอย่างพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองพร้อมกับลูกชายเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้ง 4 โรงเรียนเทพศิรินทร์โดยงดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนจะเดินทางกลับทันทีครับ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะอาจจะมาในลุคที่แตกต่างจากผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้เพราะว่าคุณวิโรจน์สวมเสื้อทีมลิเวอร์พูลคุณผู้ชม
ครับ นี่
ปั่นจักรยานเดินทางมาใช้สิทธิที่หน่วยเลือกตั้งที่ 9 โรงเรียนสุเหร่าเขตประเวศนะคะคุณวิโรจน์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกโล่งใจแล้วก็คาดว่าพี่น้องประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะแล้วก็ยอมรับนะคะผลของการเลือกตั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ
ครับพาไปดูดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์กันบ้างครับไปพร้อมกับครอบครัวนะครับใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าพูดแค่สั้นๆครับว่าเชิญชวนคนกรุงเทพไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆก่อนจะเดินทางกลับไปนะครับ
และอีกหนึ่งผู้สมัครนะคะผู้ว่ากทมนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะก็ไปที่หน่วยเลือกตั้ง38โรงเรียนฤทธิยวนาลัยเขตสายไหมพร้อมบอกว่าเป็นการหวนคืนสนามการเมืองในรอบเกือบ20 ปีนับตั้งแต่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเมื่อปี 2550 ในคดียุบพรรคไทยรักไทยค่ะ
ครับส่วนคุณสกลทีพัทยกุลครับพร้อมกับครอบครัวไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้ง 5 การทางพิเศษแห่งประเทศไทยพร้อมระบุว่าวันนี้มาใช้สิทธิ์เลือกผู้ว่ากทมในรอบ 9 ปีตื่นเต้นที่ผ่านมาเนี่ยทำเต็มที่แล้วทุกอย่างนะครับเราให้คุณผู้ชมดูนายกดูรองนายกดูนักการเมืองไปแล้ว
ค่ะ
ดารานักแสดงคนดังเองก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะนะครับที่เต็นท์ลานกีฬา1เคหธานี 3 หน่วยเลือกตั้ง 15 เขตคันนายาว นางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมกับครอบครัวก็ไปใช้สิทธิ์พร้อมบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมานานถึง 9 ปีแล้วนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศในการเลือกตั้งในครั้งนี้หลายคนก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมพี่เบิร์ตค่ะพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนี่สื่อไปกันเยอะเลยนะคะออกมาใช้สิทธิ์ที่เต็นท์บริเวณหมู่บ้านปัญญาหน่วยเลือกตั้งที่17แขวงสวนหลวงเช่นเดียวกับพี่แอนทองประสมค่ะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งท่ามกลางความสนใจของเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนและอีกหนึ่งดาราสาวค่ะคุณเบลล่ารานีเดินทางมากับครอบครัวค่ะเพื่อลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งที่15แขวงอเงินเขตสายไหมพร้อมบอกว่าอยากได้คนที่สามารถแก้ปัญหาภาพรวมของคนกรุงเทพได้ในทุกมิตินะคะก็ตบเท้ากันนะคะทั้งนักการเมืองคนดังแล้วก็ดารานักแสดงก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
ครับย้ำนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ปิดหีบนะครับตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะฮะยังไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้รวมถึงการโพสต์ข้อความอะไรต่างๆนานาในโลกออนไลน์ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่ะ